น้ำมันเดี๋ยวไล่
ไม่ออก
ได้ไหม ฟันเจาะเลย อันนี้คืออะไรอะพี่
น้ำมัน
อ๋อ
ทำอะไรอ่ะ
เอาซองมา อ่ะ ดอกไม้ดอกไม้ดอกไม้
สวยจุงบุย
สวยจึงเบยดอกไม้นะ
ลีลา ไม่โชว์ขาหลัง
ทั้งทูบทั้งเทียนเลยเหรอมา
ลอย
ทำไมมาได้
นิดนึงก็ยังได้
อุ้ย ดอกไม้ดอกไม้อ่ะ ดับแน่เลย
ดูเรนโบว์
ดับแน่เทียนอ่ะ
ดับแน่ไม่เป็นไรเราได้จุดแล้ว เราตั้งใจจุดแล้วเราทำให้เราห้ามไม่ได้ให้มันดับ
ปลาไหว้ดอกไม้ถือได้ดีก่อนถือได้ดีก่อน
ไปละ
ตามมาลูก
ต้องสวดอะไรก่อนไหมคะหรือปักเทียน
ปักก่อนแล้วค่อยมาสวด วางดีๆแล้วก็เทียน โอ้โหโดนครับ
ร้อน
ไปยืนนะคะ
แล้วไอ้น้ำมันนี่อยู่ไหนอ่ะ
ถือไว้ก่อนเดี๋ยวไปเทตะเกียงน่ะ โทษ
อ๋อมีแล้วทำไมไม่ถ่าย
น้องปลายดอกไม้ไม่นี่
ไปดอกไม้ไม่นี่ลูก
แล้วก็เอาไอ้ เปิดฝาแล้วก็เติมตะเกียง
ระวัง
อ้าวแล้วน้ำมันนี่ล่ะ
นี่นี่นี่
ตะเกียงตะเกียงที่เราจุดเทียน หนูปักธูป ระวัง
เนี่ยถ่ายกับทูบกัน
เดี๋ยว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 
อะไร